แล้วเขายังมีโอกาสไปทอดลำเลียงนะจ๊ะ
อืม
เปลี่ยนมุมมองนี่ไงส่องแม่อยู่
อ๋อเดี๋ยวน้องออนแมวมาอีกแล้ว
หนูช่วยแม่ไม่ได้เพราะหนูส่องแม่อยู่นะจ๊ะ
เอ้ยอ่า น้องออนมาเอาเอาอะไรวะเนี่ยโอ
หนูตาย้แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเอาเอา
ตายแล้วหนูตายแล้ว
เออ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  งงงงงงงอยู่ เอาไอ้ อืมโดนกับดัก
ในกำแพงอ่ะ
เห็นแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
แม่โดนจับมัดจรวด
ก็ทะลุแล้วไงก็ไม่เข้าอ่ะ
ก็ถ้ารู้อะไรแล้วแม่ โดนจับมัดอยู่
ทำไมทีละหนูมันช่วยครั้งเดียว กินก่อน
อ้า ระเบิดตายตายตายหมู่
อืมหนูไม่ตายไม่ตายกินข้าว
อ้าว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 โดนจับอีกแล้ว
มันจับมัดจรวด โอ๊ยแม่
แม่หนีไม่ทัน เขาช่วยจนแม่เหนื่อยแล้วเนี่ย ดู
จะเลือดทั้งหมดหลอดแล้วแม่
แม่
โอ้
แม่หนีไม่ทัน
แมวชนะเลยเธอ
แล้วใครจะมาเล่นด้วย
โอ้ ไม่รู้
ยืนยันก็ยืนยันตายคนแรกเลยถูกกำจัดถูกกำจัดเอ้าแม่ถูกกำจัดเหรอ ถูกกำจัดทุกคนยกเว้นเอคาบอย อู้
<laughs>
งอน ไหนดูกล้าหาญสี่ร้อยห้าสิบสามขยันสองร้อยหกสิบหกร่วมมือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไหวพริบดีสองร้อยห้า
แล้วไงต่อออกแล้วนะ
โอ้โหจะออกเลยหรือ
มันจบแล้วนะ
พ่อจะไม่ทันได้ออก ถ้ายืนยันเลยค่ะ
ยืนยันเหรอ
ยืนยัน ยืนยัน ยืนยัน
ยืนยันไปแล้ว กดนี้เลยปะเนี่ย
อะไรเนี่ย อะ อ้อผิด ทั้งตัวละคร อย่างหนูจะต้องเอาเป็น
เฮ้ยยืนยันให้แม่ยัง
ยืนยันแล้ว
ล็อกล็อกให้ยัง
ยัง
น้องออนล็อกให้แม่ยัง
ถ้าล็อกแล้วมันจะขึ้นก็กดไปดิ ไม่เล่นด้วยนะ
นี่หนูเป็นนักสืบแล้วแม่หนูเป็นนักสืบล็อกตัวละครกัน
อืม
ทอมไม่ล็อก
ล็อกแล้ว
บาย
เฮ้ยจะบอกว่าอัดต่ออีกคลิป อัดใหม่หรือว่าต่อ โอเค
เอื้อกดรัวๆแปดสามแล้ว
จะกดให้มันเหนื่อยทำไม
แปดหก เอ้ากดแล้วมันได้นี่ กดแล้วเก้าหกแล้วเนี่ยเร็วกว่าใครเลยยกเว้นแม่
อืม
เร็วแล้วโอ้โหเหลือพ่อคนเดียวเด่นสุดในรอบนี้นั่นก็คือไม่ใช่เราเช่นเคย
ใครก็ไม่รู้ Welcome to Tom and Jerry Chase.
เออหนูอยู่ห้องอาหารหนูอยู่สีส้ม แม่อยู่สีอะไรพ่ออยู่สีฟ้า
สีม่วง
หนูอยากได้สีม่วง เออเอ้ย
โอเค
แล้วมันบอกว่าหนูอยู่ใกล้
ระวัง
อี พี อ่ะ อย่าบอกนะ อี พี ตัวอยู่ใต้โต๊ะ อ่า อี เอ็กซ์ พี อยู่ใต้โต๊ะ
โอ้ย
อี เอ็กซ์ พี มันคืออะไร
ก็ถ้ามันมีก็เก็บเอาโดนแมวทุบหัวอยู่
ไว้ตายสิ
หลบไม่ทัน
กระโดดข้ามหัวแมว กระโดดสูงจัด เอาอยู่ชั้นล่างหรอกเหรอ อี พี
มี อี เอฟ พี อีกหนึ่งอัน
เดี๋ยวหาของกินแป๊บ อยู่ชั้นล่างจาก อี พี ก็ไม่ใช่อีกมันอยู่ห้องไหน
ยังไม่เห็นชีสสักอันเลย
มันบอกว่าเดี๋ยว อ้าวไม่ทัน อี เอ็กซ์ พี อ่ะยังไม่เจอชีสเลย เดี๋ยวไปห้องอเนกประสงค์นะจ๊ะ
เดี๋ยวชีสอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยมาผิดห้อง
อยู่ห้องครัว
อืม ลุงนี้อยู่ห้องครัวเหมือนเดิมดีกว่าชีสอยู่ห้องครัว แต่ว่าหนูก็รอดตายเพราะแมวมันต้องเฝ้าชีสแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอ้า อันนี้เอ้าอันนี้ห้องอาหาร ไม่มีใครช่วยหนูเลย
อยู่ไหนอะ
สีส้มเอามือขึ้นมา
แม่ก็เดินจะเดินตกบันไดอยู่นี่ ตกแล้วด้วยไม่จะเฉยๆแมวแมวตกมัน
เอาโดนแมววิ่งหนี
มันจับแม่ได้ตั้งแต่รอบ survey แล้วแม่โดดใส่หัวมัน
เซอร์เวียเลยเนี่ย
เออมันจับแม่ได้แม่เลยไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลยเอ้าเดินผิดด้านต้องไปทางนู้น
ไว้ ห้องครัว ห้องครัวอยู่ห้องไหนนี่
โอ้ยหล่นอีกแล้ว
เดี๋ยว
ห้องครัวห้องครัว
อ๋อมีห้องครัวตรงนี้ห้องครัว
เอาหล่น หล่นหล่นหล่น
เจอห้องครัวแล้วเจอห้องครัวแล้ว
แมวก็ไล่อยู่นี่แหละ
เออชีสอยู่ข้างบนแม่ปัดเจ็บอยู่
อยู่ตรงมัน ฮะ
เอ้ยพ่อสิพ่อ โอ้โหแล้วมันวางกับดักได้คือแผล
อีกแล้วอีกแล้วแม่หล่นบันได
เฮ้ย แมวมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มันก๊อปปี้ได้
ว่าแล้วหนูแช่แข็งตัวเองทำไมนี่ โอ้ แสบเท่ ปวดแสบปวดร้อนเก็บชีสจ้ะและหนีกันเลย
นี่ นี่ สรุปมีแมวกี่ตัวมีแมวกี่ตัว
มีแมวหนึ่งตัวทอม
อ๋อมันมันไม่อ๋อตัวนี้มันไม่ได้มันไม่ได้โคลนใช่ไหม
หนู
นี่แม่แก
ถือชีสอยู่หนูถือชีสอยู่
นี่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 มันตบแม่อยู่ตรงบันไดนี่แหละ
หนูถือชีสอยู่
เดี๋ยว
ล่อแมวไปทางอื่นแม่ล่อแมวไปทางอื่น
นี่ แม่แมวอยู่กับแม่ได้ล่ะ
หนูดันชีสอยู่ล่อแมวไปทางอื่น
ก็ดันไป <laughs> ก็วิ่งอยู่ตรงบันได
โอ้ยหลอดไป
<laughs> เอาชีสโผล่ข้างล่าง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยใครก็ได้
เออได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออแมวตัวนี้มันไม่ละความพยายามที่จะจับแม่เลย
โอเคเอาแมวหา แมวขึ้นไปชั้นบน จะไล่ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนลงไปชั้นล่าง
แม่แมวอยู่ชั้นบนนี่นี่นี่เอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่ออยู่ชั้นล่างแต่พ่อไปไหนไม่ได้พ่อไม่รู้จะไปไหน
ไปชั้นล่าง แม่ไปชั้นล่างดิ
ฮะ
ชีสอยู่ข้างล่าง
เอาเดี๋ยวนี่
ไปชั้นบนทำไม ห้องนี้ห้องใต้ดินปิดประตูให้ด้วย
เอา
ด้วยความเพรียบพร้อมปิดประตูให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยว
อ้าวป้าขึ้นไปทำไมมา
เอา
ปิดประตูแล้วนะ
แล้วลงมาไหมเนี่ย
อ้าวแล้วเขาขนชีสแล้วเหรอ
ชีสอยู่นี่แต่ขึ้นไม่ได้โดดติด
ว้าวเจอแมวเต็มเต็ม
เจอแมวอยู่ข้างล่าง
มันมันพังหลอดไฟไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้โห
ไปไหนวะเนี่ย
เอาแมวร่วงแมวร่วง
เอ้าแม่เลย
แมวขึ้นขั้นนี้ไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้วเจอชีสละ
ว้ายแมวขึ้นขั้นนี้ไม่ได้แม่แมวขึ้นตรงนี้ไม่ได้
เดี๋ยวหารูก่อน
แล้วตรงนี้ อีกสองชิ้น
ปึ๊บอ่ะเจอ
ลานบ้านลานบ้านเดี๋ยวออกไปลานบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันชีสอยู่ แป๊บ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปลานบ้านแป๊บ
จ้ะลานบ้านอีกแล้ว
จ้ะ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
จ้ะแมวไปไหนเนี่ย
แม่ชั้นล่าง ไม่ต้องห่วงอยู่กับพ่อรอดตาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวทุกคน โอเค
ไป ไปลานบ้าน
มันมาขว้างใส่พ่อ
<laughs> บอกแล้วอยู่กับพ่อรอดตาย
ที่ เดินกันเลย ชิลมาก โอ้เมื่อไหร่จะถึง
หนูสงสัยว่าหนูไปจูบไอตัวแมวแฟนทอมตอนไหน
โอ้ตกอีกแล้ว
เขาโดดเก่งเว้ยรออยู่ข้างล่างก็ได้ มันเป็นคนดีเว้ย
อ้าวแมวอยู่ข้างบน
เอ้ยทอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขึ้นไปเดี๋ยวหนูขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ เจ็บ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 
โอ้ ได้ยังได้ยัง โอ้หนูได้ชีสแล้วหนูได้ชีสแล้ว
เจ็บ
ได้ชีสแล้วล่อแมวไปตรงอื่น
จ้าจ้าจ้า
เหลือชีสที่ห้องรับแขกที่เดียว
จ้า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 
อย่าให้แมวตามหนูมาสิคะ
แมวตาม แมวแมวอยู่กับแม่เลย แมวอยู่กับแม่เลย
เดี๋ยว เฮ้ย
ปิดประตูทำเพื่อ
เอา ปิดประตูไม่ทัน
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นในผักชีสหนีสิ
อ่า
ผักผักช่วยผักหน่อยช่วยผัก
โอ้ยแม่โดนจับ
ไม่เข้า
แม่โดนจับแม่โดนจับครับ
พ่อไม่ช่วยผักชีส
โอ้
ก็ช่วยอยู่นี่ไง
ดีนะ
เมื่อกี้พ่อเอ๊ะจอรู้เพื่อรีบวิ่งหนี
รีบ รีบจอดเลยรีบจอดเลยแม่โดนจับอยู่
รู้อยู่ไหน โอ้ยเดี๋ยวหนูต้องวิ่งไปช่วยแม่
เจาะไงเจาะรูอ่ะ
มันมันรูมันขึ้นที่ห้องไหนวะรูเอ้าน้องออน
เอ้า เอามานี่นี่นี่
รูไม่ขึ้น รูไม่ขึ้นรูอยู่ไหน
ไม่รู้เอ้ยเจอแล้วรูแมวเฝ้ารู
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ห้อง ห้องอะไร
อยู่นี่แหละ จานผลไม้เอานี้แหละ ทุบเลยจ้ะทุบเลยจานผลไม้
ก่อนถอยถอย
ไปเลย เอาวางโดนแมวหนี
ถอย
หนีสิจ้ะ รออะไร บวกเลย บ้งจ้ะ เอาไม่โดนแมว
เก็บ เออ
คว้างใส่แมวอีก
ก็ขว้างไป
หาของกินแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเกาะเสร็จไหมเนี่ย
ทำไมตัวนี้มันกินช้าจัง
เดี๋ยวแม่ออกแม่ออกไปกินข้างนอก
ว้าเก็บแป๊บ บงเอาคว้างโดนแมวแมวขวาง ฆ่าแมวตัวนี้ดีไหม
อ๋อเอ้าเค้กก็กินได้เหรอ
กินได้กินได้ทุกอย่าง
จานผลไม้
ที่ไม่ใช่ยาเบื่อหนู หนีสิ เดี๋ยวจานผลไม้จานผลไม้
จานผลไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยิบไม่
ว้าย
เอาเดี๋ยว เก็บ เดินไปอีกนิดนึง วางวางแม่งเลย
นี่เนี่ยเขารู้เขารู้เขารู้
และ เขารู้
โอ้หนูชนะเย
เอ้ย
่ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊ายบาย